อ่ะยังอยู่ที่เรื่องความรัก
อืมยังมีอีกเหรอ
มีข่าวเมาส์มานะคะ หนุ่มโซ่วงศพัฒน์เนี่ย
ค่ะ
มีข่าวเมาส์ค่ะว่าเอ๊ะกิ๊กกักอะไรกับแตงโมภัทรธิดาหรือเปล่า
อืม จริงอ่ะ
นี่เขาเมาส์กันมาแบบนี้นะคะ นักข่าวของเราจะอยู่เฉยได้อย่างไรนะ ก็เลยไปถามไปสัมภาษณ์ซะเลย
ค่ะ
เขาก็เลยตอบนะคะคำถามนี้แบบ Exclusive เลยนะคะว่าจริง ๆ แล้วก็สนิทกันนะแต่นานมาแล้ว
ค่ะ
เมื่อปีที่แล้วอะไรแบบนี้
อืม
แล้วก็มีคุยไลน์กันมีไปทานข้าวกัน
เราไม่เห็นรู้เลยนะว่าสนิทกันตั้งแต่แบบปีที่แล้วแล้วเหรอ
ไม่รู้ใช่ คือหนุ่มโซ่เขายังบอกเลยก็งงเหมือนกันว่าทำไมเพิ่งเป็นข่าวตอนนี้
ค่ะ
ทั้งที่แบบตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้คุย ไม่ค่อยได้ไลน์หากันแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ
อ๋อก็คือเรื่องมันนานมาแล้ว
ใช่เรื่องมันนานมาแล้วนะคะ ซึ่งหนุ่มโซ่เขาก็บอกมานะคะว่าตอนนี้ก็ไม่ได้แบบเต้าข่าวหรือว่าทำให้มันเป็นข่าวเพื่อสร้างกระแสอะไรใด
อืม
ๆ ทั้งสิ้นนะคะเอาไปฟังเสียงหนุ่มโซ่กันดีกว่าค่ะ
มองพี่เขาเป็นพี่อ่ะเหมือนพี่สาวคนนึงอะไรเงี้ยเวลาคุยกันก็แบบคุยหลายเรื่องครับแต่ว่าเรื่องที่จีบเนี่ยผมว่ามันเป็นนานแล้วมั้งพี่ เขาคงมองแบบเราไปกินข้าวมีรูปออกมาอย่างเงี้ยเขาคงมองว่าเราจีบพี่เขาอะครับ
จริงๆตัวเราเองเคยแบบมีจีบเขาหรือหยอดอะไรอย่างเงี้ยเขาไหมคะ
ก็แบบจริงๆแล้วคุยลักษณะแบบพี่น้องมากกว่าครับสนิทนะครับแต่ว่าหลังๆเนี่ยพอดีผมเรียนเยอะแล้วก็มาถ่ายละครด้วยก็ไม่ค่อยได้คุยกันก็คุยกันบ้างครับคุยนานๆทีคุยกันมองเป็นเรื่องบริสุทธิ์ใจมากกว่าพี่
เขามีพูดอะไรกับเราไหม
ไม่มีนะครับพี่เขาก็รู้ครับ
หลายคนก็มองว่าแบบเป็นการสร้างกระแสหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
โอ้ไม่หรอกพี่ผม ไม่เห็นจำเป็นต้องทำอย่างนั้นเลย
เคลียร์เนาะ
เออเขาก็บอกว่าเรื่องมันนานมาแล้วแต่เพิ่งจะมาเป็นเรื่องนี้เองก็ตอนนี้
นานมาแล้ว นะคะ